เนี่ยมีหลายโซน
ของเรานอกจากจะมีในโซนของในส่วนของด้านในแล้วของเราก็ยังมีในโซนของส่วนด้านนอกก็มีนะคะเผื่อคุณลูกค้าอยากชมบรรยากาศแบบสวนน้ำตกอะไรอย่างนี้ก็มี
อ๋อ ครับ อ่า
เดี๋ยว
ตรงโซนไหน
เอาจะอยู่ประตูด้านนอกเลยค่ะใช่เดี๋ยวคุณลูกค้าสามารถเดินดูได้นะ
อยู่ อ๋อด้านนอกเลยโอเค ครับครับ อ่ะพี่แพรถือหน่อย
พี่พายถือหน่อยเออ
โอ้โห นี่ยิ้มหน่อย
อมยิ้มเออ
เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย <laughs> เอาล่ะ
เออเอาถือยังไงให้ตะแคงนิดนึงเออนั่นแหละสวยสวย
ป่านนึกว่าบ่นนะเนี่ยเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย มาแล้วครับ
อะไรมากเลย
มีที่วาง
เลิศหรูอลังการ
หืม เป็นไง
ชิม
เดี๋ยวรอพิซซ่าขึ้น สั่งเลยใช่ไหม
ขอหลอดเพิ่มหน่อยค่ะขอหลอดเพิ่มสองอัน
นี่อร่อยพี่พายไม่แบ่งใครเลยอ่ะ พี่บูจะกินด้วย
เป็นไงบ้างคะน้องพายวันนี้ อร่อยไหม น้องพายกินอะไรอ่ะน้องพายกินอะไร อะไรอ่ะ โอ้ช็อกโกแลต เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างคะ อร่อย อร่อย วันหลังมาใหม่ไหมคะ
ออก
โอเค
กวนกวน
ใครจะกินต่อได้ หนูเพิ่งเห็นนะเนี่ย
แสดงว่าจะติดแบบอยากกิน
เนี่ยไอเนี่ยอร่อย
ต้องสั่งนะ
เอาซอสไหมลูก
เน่า
ติดคอนเทนต์เกียรติ
เอออยากสั่งเอง
ไม่รู้รสชาติ เราไม่เคยกิน
วันนั้นกาแฟก็จืด วันนั้นกาแฟก็ไม่เท่าไหร่แต่พอมากินในนี้อร่อย
ไม่ได้อร่อย
ไม่น่าจะอร่อย
อันนี้ก็เป็นห้องผลิตช็อกโกแลตนะครับเป็น ไวท์ช็อกโกแลต